3 กลุ่มนี้เฮดังๆ รัฐเตรียมโอนเงินให้แล้ว กดเงินสดใช้ได้เลย เงินอะไรได้รับเงินวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ 3 กลุ่มนี้เตรียมรับเงินในเดือนกันยายน 2567 ซึ่งรัฐบาลเตรียมโอนเงินให้แล้ว ช่วยเหลือเช่นเดิม รับเป็นเงินสด ตรวจสอบวันโอนเงิน ฟังรายละเอียดต่อไปนี้ ตรวจสอบวันโอนเงิน 3 กลุ่มเปราะบางงวดเดือนกันยายน 2567 เงินเข้าบัญชีพร้อมกันทุกวันที่ 10 ของเดือน ซึ่งในงวดนี้จะได้รับตรงวัน คือวันอังคารที่วันที่ 10 กันยายน 2567 ได้แก่ เงินอุดหนุนบุตร เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยผู้พิการ โดยโอนช่วยเหลือเยียวยาตามหลักเกณฑ์ดังนี้ เงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน 2567 เงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ รัฐบาลช่วยเหลือครอบครัวรายได้น้อย เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 600 บาท สำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเพื่อรับเงินจากโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร หากผู้ปกครองเด็กมีความประสงค์รับสิทธิ ยังสามารถลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรได้ตลอด ต่อไปเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนกันยายน 2567 รัฐบาลช่วยเหลือผู้สูงอายุ จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุดังนี้ อายุ 60-69 ปีได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีได้รับ 800 บาทต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน ทั้งนี้หลังจากกระทรวงมหาดไทยมีการปรับเกณฑ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่ ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 จากเดิมการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะไม่มีการปรับเบี้ยระหว่างปีงบประมาณ แต่ระเบียบใหม่ล่าสุดกำหนดให้ปรับอัตราจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แบบขั้นบันได ตามมติคณะรัฐมนตรีณเดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงอายุในเดือนถัดไป ต่อไปเบี้ยผู้พิการเดือนกันยายน 2567 เบี้ยผู้พิการได้รับคนละ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุดังนี้ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือน ทั้งนี้สามารถตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการได้ผ่านแอปพลิเคชัน เงินเด็ก หรือแอปพลิเคชัน ทางรัฐ หรือทางบัญชีที่ได้แจ้งไว้ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตร ได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชนและศูนย์ช่วยเหลือสังคม สายด่วนโทร 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง